วันนี้เรามาที่วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม จังหวัดศรีสะเกษเป็นวัดป่าสายปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบ และยังมีจุดเด่นตระการตาอย่างถ้ำพญานาคที่หลายคนพูดถึงว่าต้องมาให้ได้สักครั้ง ภายในวัดบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่เหมาะแก่การนั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมจริงๆ โดยวัดนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพศ 2536 โดยได้รับบริจาคที่ดินจากชาวบ้าน เพื่อสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมในสายพระป่า และไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือถ้ำพญานาคจำลอง เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรงดงาม ภายในตกแต่งเหมือนถ้ำจริง ๆ มีหินงอกหินย้อยและพญานาคที่เลื้อยอยู่รอบๆผนัง เมื่อเข้ามาข้างในแล้ว อันดับแรกก็คือต้องกราบไหว้พระประธานที่อยู่ตรงกลาง แล้วต่อด้วยการกราบไหว้ขอพรจากองค์พญานาคด้านซ้ายด้านขวา โดยหลาย ๆ คนที่มากราบไหว้เชื่อว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่สถิตขององค์พญานาค เป็นสถานที่คุ้มครองผู้มาปฏิบัติธรรม ใครที่ชื่นชอบและเชื่อเรื่องพญานาค คิดว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะมาก ๆ เลยค่ะ และก่อนออกจากถ้ำพญานาค ขอพาทุกคนมาทำกิจกรรมเล็ก ๆ ที่หลายคนชอบมาก นั่นก็คือการเสี่ยงเซียมซี ที่นี่มีเซียมซีอยู่ภายในถ้ำเลยค่ะ เชื่อว่าองค์พญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยชี้แนะแนวทางให้กับจิตใจของเรา ไม่ว่าเรื่องการงาน ความรัก หรือเรื่องที่เรากำลังลังเลใจอยู่ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงดูกันค่ะ ว่าองค์พญานาคจะให้คำแนะนำอะไรกับเรา ได้เบอร์ 18 เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกัน คำทำนายค่อนข้างตรงมากเลยค่ะสำหรับใครที่มาถึงถ้ำพญานาคอย่าลืมมาลองเสี่ยงเซียมซีดูนะคะ อาจจะได้คำเตือนหรือกำลังใจที่คุณต้องการอยู่ก็ได้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ พระอุโบสถที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปหยกขาวองค์งดงาม ที่แกะสลักจากหยกแท้ทั้งองค์ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ สงบ ร่มเย็น ถึงจิตใจ เปรียบเสมือนพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเดินเข้ามาในพระอุโบสถ จะรู้สึกถึงความสงบร่มเย็น และพลังศรัทธาที่แผ่ออกมาจากองค์พระ ชาวบ้านเชื่อว่าการได้กราบไหว้พระพุทธรูปหยกขาว ถือเป็นมหามงคล เสริมบุญ เสริมปัญญา และเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต และอีกจุดหนึ่งที่มีความเชื่อความศรัทธาในหมู่ชาวบ้านก็คือ เจ้าแม่ตะเคียน ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด ตามความเชื่อของไทย แม่ตะเคียนเป็นวิญญาณผู้หญิง ดูแลต้นตะเคียน มีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนมักมาขอพรในเรื่องโชคลาภ การค้าขาย หรือแม้แต่ปกป้องคุ้มครอง นอกจากความงดงามของถ้ำพญานาค และพระพุทธรูปหยกขาวแล้ว วัดป่าศรีมงคลรัตนารามยังมีโซนสัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจอีกด้วย อย่างนกกระจอกเทศตัวใหญ่ที่ดูเป็นมิตรกับผู้คนที่มาเยือน และยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมาย เช่น ไก่ เป็ด และปลาในสระน้ำที่เด็กๆ สามารถให้อาหาร และเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เหล่านี้ได้อย่างใกล้ชิด ก่อนกลับเห็นมีคนหยอดเหรียญทำบุญ เดี๋ยวเราไปทำกันบ้างดีกว่า จบกิจกรรมภายในวัดแล้ว ขากลับก็ผ่านอำเภอห้วยทับทัน แวะมาทานของขึ้นชื่อด้วย นั่นก็คือไก่ย่างห้วยทับทัน ใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาชิมกันเยอะๆนะคะ